วันนี้เราจะทำข้าวต้มกุ้ยนะ เนื่องจากอากาศเย็น แต่พอตั้งใจทำข้าวต้มกุ้ยปุ๊บร้อนขึ้นมาซะงั้น
<laughs> เหงื่อแตกเฉย
เหงื่อแตกเฉย ข้าวต้มอ่ะเวลาเราซาวข้าวมาตั้งหม้ออ่ะคนข้าวก็ด้วยนะ เพราะว่าข้าวมันจะตกตะกอนอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันจะไหม้ก้น
ฮะ
อันนี้มันเป็นข้าวสารข้าวเก่า
ครับ
เพราะงั้นมันจะไม่เหนียวเหนียว
อืม
เออแม่ชอบกินเหนียวเหนียว แล้วเรามีข้าวเหนียวที่เรากินส้มตำวันนั้นเราห่อนี่ไม่ได้กินนะ มันก็จะมาปน
อืม
มันก็จะได้อารมณ์เหมือนข้าวต้มข้าวข้าวสารใหม่อ่ะ
อืม
เออ แต่ว่ากลิ่นอ่ะมันสู้ข้าวใหม่ไม่ได้แต่ว่าเอออารมณ์มันได้
อืม อารมณ์มันได้
เออ texture มันได้ ข้าวเหนียวเป็นก้อนงี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆเขาก็จะแตกตัวออกมา
<laughs> ครับ
นะ ปล่อยข้าวต้มสักพักหนึ่ง ใส่น้ำเยอะๆ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวนะ วันนี้มีกี่เมนูอ่ะสี่ห้าเมนูเหรอเออ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้เนาะจำไม่ได้แล้วว่าจะทำอะไรมั่ง
<laughs>
ต้มเราวันนี้เมนูแรกเราจะยำผักกาดดองกาดดองเป็นกระป๋องงี้นะ
ครับ
มันมาเป็นก้อนงี้ เราก็หั่นซะหน่อย หั่นชิ้นพอดีกินอ่ะเนาะ
ครับ นี่กระป๋องเดียว
ป๋องเดียวพอ อันนี้มีกุ้งแห้ง
ครับ
กุ้งแห้งแม่ล้างน้ำไปนิดนึงนะ
ครับ
อืมมันจะได้นิ่มหน่อย แล้วเราก็จะใส่พริกขี้หนู
โอเค
หัวหอม หอมแดง เราจะเอาน้ำของเขานิดนึงนะ ไม่เอาหมด เพราะว่าเราจะทำน้ำยำเอง
อ๋อใส่น้ำผักกาดดองไปสองช้อน
อืม
ปรุงรสด้วย
น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา แล้วก็บีบมะนาวใส่เข้าไป
น้ำลายสอแล้วอะหิวแล้วอะ
<laughs> ใจเย็น ถ้ามีมะนาวมันต้องมีน้ำปลา มันถึงจะหอมใส่น้ำปลาไปอีกนึง
ปลา นิดหนึ่ง
เพราะว่าทุกอย่างเขาเค็ม มีรสชาติอยู่แล้ว อันนี้เราแค่ทำน้ำยำเพิ่ม
อืม อืม
เสร็จละ เมนูที่สอง ไข่เจียวหมูสับ
ก็คือ
อันนี้เราก็จะใส่
ต้นหอม
ต้นหอมไปต้นหนึ่ง
แล้วหมูเหมือนแม่จะใส่ซอสอะไรไปแล้วนั่นน่ะ
เออจริงว่ะแม่ใส่ซอสปรุงรส น้ำมันหอยไปนิดนึง
อ๋อซอสปรุงรสกับน้ำมันหอย
อ่ะแล้วก็กระเออแล้วก็พริกไทย
พริกไทย
อือหือ
แค่นี้
เออ หมักหมูเอาไว้ก่อน
อ่า
แต่เดี๋ยวพอแม่ใส่ไข่แม่ก็จะใส่ซอสปรุง รสเพิ่มไปอีกนิดนึงเพราะเดี๋ยวตัวไข่มันจะจืด
อ๋อ ไข่สามใบ
อืม ใส่ไข่สามใบ
เจียวไป ตั้งไฟใส่น้ำมัน
อืม ขัดใจแม่เนาะ ลงเลย
ขัดใจแม่คือไม่ต้องรอน้ำมันร้อน
ใช่
รอเซ็ตตัวหน่อย
อืม
คาดว่าคว่ำแล้วจะสวยงามเหมือนเดิมไหม
อ๋อไม่แน่ใจ
<laughs> ไข่มันเยอะ น่าได้อยู่ ยังงามอยู่ ออกสื่อให้ดูดีนิดนึง
อืม ก็คือไข่เจียวธรรมดามันแค่สุกมันก็กินได้แล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราใส่หมูเข้าไปอะต้องกดดูตรงนี้ถ้ามันไม่มีเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันมีน้ำขุ่นๆขึ้นมาก็ยังไม่โอเค
ครับ อืม อ่าฮะ
คือหมูมันยังไม่สุกต้องกลับอีกทีหนึ่งโอเคจบปิดไฟ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนิดหนึ่ง
อ่ะเมนูที่สามยำกุนเชียง
ยำกุนเชียงกุนเชียงถ้าเราจะยำเนี่ยเราอย่าเพิ่งหั่นตีให้มันสุก แล้วค่อยไปหั่นเวลาเรายำเนี่ยน้ำยำมันจะได้ซึมเข้าไปในกุนเชียง
อ๋อ
นี่นะแล้วก็เปิดไฟกิ้งไปกิ้งมา แล้วที่เขามีวิธีการทอดกุนเชียงอันนั้นนะคือว่าเขา จะใส่น้ำลงไปต้มจนน้ำมันแห้งแล้วก็ทอดแล้วก็กิ้งไปกิ้งมาก็คือทอดเป็นอีกแบบนึงเนาะ
อ่า
แต่ว่าขี้เกียจ
โอเค รู้แต่ไม่ทำ
ไม่ได้มันขี้เกียจล้างกระทะกระทะกระเทอะมันจะเลอะไปหมดเข้าสู่หมวดไหม้ละ
ไม่ก็คือโอเค
อืมให้มันเคียมเคียม พอละ
พอ ทำน้ำย
เออใส่น้ำตาลเยอะนิดนึง น้ำยำของแม่แม่ไม่ได้ใส่น้ำปลานะ
ำอ๋อ
แม่ใส่ซอสปรุงรส
อืม มีหน้าละยำกุนเชียงแม่น้ำเจอคำคล้ำ
อืม
อืมเพราะใช้ซอสปรุงรส
อือฮึ แล้วเราก็หั่นใส่ตอนที่ร้อนๆอ่ะน้ำตาลมันจะได้ละลายเร็ว
อ๋อเอากุนเชียงที่ทอดเมื่อกี้ปุ๊บมารีบซอยลงไป
อืมซอยไป
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปเลย นี่แค่นี้
อือฮึคลุกไป
คลุกไปเนี่ยน้ำตาลมันก็จะเริ่มละลาย เสร็จแล้วก็จะใส่มะนาว
ปึ๊บมะนาวมีน้ำอยู่
น้ำดีอยู่ ยำอันเนี้ยนะมันจะหวานนำ
อืม
ใส่ พอ
แค่นี้
ก็จะใส่พริกเข้าไป
อือฮึ พริกหอมแดง
แค่นี้ยำก็เสร็จละ
อือฮึ
นี่นะยำกุนเชียงเราก็จะใส่มะเขือเทศใส่นี่เข้าไปแตงกวา
แตงกวา
แล้วก็คนคนคุกคุกก็ใช้ได้ละ อ่ะโอเคเสร็จแล้วค่ะยำกุนเชียง เดี๋ยวจะทำไส้ตันทอดกระเทียมนะ
ครับเมนูที่สี่
เออฮะในนี้แม่จะใส่มีซอสปรุงรสแล้วก็กระเทียมพริกไทยใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง
อ่าแล้วก็คลุกๆไว้เหรอ
โอเคคลุกๆไว้อ่ะฮะคืออันเนี้ยมันต้องหมักทิ้งเอาไว้หน่อยคือไส้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันดิบเนี่ยเราต้องเอามาต้มก่อนเวลาต้มล้างให้สะอาดแล้วไปต้มเวลาต้มใส่เกลือไปนิดนึงนะ
อืม ครับ
ต้มให้มันสุก เสร็จแล้วก็มาหั่น ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็หั่นนะเมนูนี้มันอาจจะมีความเสี่ยงในการระเบิดนิดหน่อยแต่เนี่ยเราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปเพื่อกันความบาดเจ็บนิดหน่อยนะก็คือว่ามันจะกระเด็นน้อยลง
ครับ ครับ
อาไส้นี่แม่ซื้อมาน่าจะประมาณสามขีดกว่าๆ
น้ำมันร้อนละเดี๋ยวขออยู่ห่างๆ
ใส่แล้วนะ
ครับ
ปิดแล้วกันเพื่อความปลอดภัย อันนี้ขออนุญาตปิดฝานะ
มัน
มันระเบิด
มันจะปวดแสบปวดร้อน
<laughs> ครอบฝาเราเปิดให้มันมีควันมันออกได้บ้างนะ ไม่ต้องไปปิดจนสนิทอ่ะ
อืม
จะแห้งช้า
อืมเหลืองแล้ว
อย่างละดี ถ้าเหลืองกว่านี้บางทีกระเทียมจะไหม้
เออ
จากอร่อยมันก็จะเป็นขม
ขม เพราะฉะนั้น
สรุปพอ
พอไส้ตันทอดกระเทียมนะเมนูที่สี่อ่ะเมนูที่ห้า
ต่อไปจะ ผัดผักบุ้งไฟไฟไม่แดง
ไม่แดง <laughs> ทำในบ้านอย่าแดงเลย
อย่าแดงเลย ผักบุ้งอ่ะ ถ้าจะกินแบบว่าให้มันดีให้มันแบบว่า
<laughs> ลักไส้
รากไส้นะมันต้องเด็ด เนี่ย มันต้องเด็ดอย่างนี้นะ
อ่า
อันนี้คือแม่เก็บไว้อันนึงไว้ให้เด็ดให้ดู ก็คืออย่างนี้
อืม
คนโบราณอ่ะ คนจีนอ่ะ เขาจะมีกรเลยว่าผักบุ้งต้องเด็ด ถั่วฝักยาวต้องหั่นอ่ะ แต่แม่จำไม่ได้แล้วพูดยังไงอาม่าเคยพูดให้ฟัง
อืม ภาษาจริง
ภาษาจริง
อืม
อันนี้นะ เราก็จะใส่กระเทียมกับพริกลงไป
ครับ
ผัดผักบุ้งบ้านเนี้ย จะต้องมีใส่หมูอิดนึง
อ่า
เอาใจคนกินผักเปล่าๆไม่ได้ ปกติอะถ้าผัดผักบุ้งที่อื่นอะที่ร้านเขาขายเขาจะเอากระเทียมเอาอะไรอะไรใส่เครื่องปรุงรสใส่ในผักหมด
อ่าปรุงไว้ในผักแล้วก็ตุ้ม
ฟุ๊บ นะฮะ แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ต้องมีหมู
อ้าวเป็นกะเพราไป
ไม่ได้ใส่ใบกะเพรา
<laughs> ไม่ใช่ หยอกหยอก
ใส่ซอสปรุงรสไปนิดนึงในหมูก่อนนะ ให้หมูมีรสชาติ
ครับ
ถ้าใครอยากได้สีหมูสวยๆ ก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะแต่ว่าอันนี้เราจะไม่ใส่นะ
ครับ
พอหมูเริ่มสุก เราไม่ได้เทคว่ำลงไปนะ เพราะว่าในผักบุ้งอ่ะมันมีน้ำ
มันมีน้ำ อืม
นะ นี่
หยิบเอา
เราหยิบเอา
อืม
น้ำมันก็จะได้ไม่ลงไป
ครับอืม
โอ้โหผัดเยอะไปไหมเนี่ย
เดี๋ยวหดเดี๋ยวหด
ใส่นี่เข้าไป
ตอนปรุงรส
ซอสปรุงรส ใส่น้ำมันหอยจริงๆอ่ะ ที่เขาขายก็จะใส่น้ำมันเยอะๆ เวลาผัดมันจะเงาสวยเนาะ
อืม
แต่เราไม่เอา ไม่อยากกินน้ำมันเยอะ
อืม
แค่นี้พอนะ ผักบุ้งเสร็จละ เราตักผักขึ้นมาก่อน พอหมูหมากาไก่มันหล่นอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วก็ตักขึ้นมาโรยข้างบน
เลย
เห็นมันแห้งๆเงี้ย เดี๋ยววางสักพักน้ำก็เต็มแล้ว
อืมเรียบร้อยครับเมนูที่ห้า
ใครพูดว่าอะไร
เสร็จแล้วนะคะสามแป๊บหนึ่งสามสี่
นี่นะคะ เออเมนูข้าวต้มของเราก็เสร็จแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
แม่ไปมองไอ้ห้อยทำไม
เอาไหม
แม่ไปเหลือบมอง ไล่กูทำไมก็ไม่ต้องมองกู สาม
โอเค ข้าวต้มกุ้ยของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกัน <laughs>